สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรายการ NAPRU NEWS วันนี้จะมีข่าวอะไรกันบ้าง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์เพชรศรีหมื่น วันนี้จะออกมาเสนอข่าว ชื่อข่าวกราดยิงหนองบัวลำภู เนื้อหาข่าวโดยสรุป อดีตตำรวจกราดยิงเด็กเล็ก สังหาร สามสิบหก ชีวิต เป็นเพศชาย ยี่สิบเจ็ด ราย เพศหญิง เก้า ราย อายุต่ำสุด สาม ปี สูงสุด หกสิบเก้า ปี ตำรวจชี้แรงจูงใจ มาจากเครียดสะสมและทะเลาะภรรยา ที่มาของข่าวไทยรัฐ ขอบคุณค่ะ
ครับผมมือหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอุทิพงษ์เทพรุดวันนี้จะมา นำเสนอข่าว เด็ก เด็กดีเก็บเงินสี่หมื่นคืนเจ้าของ เด็กวัยแปดขวบเก็บเงินสดสี่หมื่นบาทคืนเจ้าของ หลังพบ ทำตกไว้ในห้างสรรพสินค้า ขณะที่ทางโรงเรียนเตรียมมอบเกียรติบัตร เชิดชูความดี ที่มาที่มาของข่าว Google
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิมรพัฒน์รักษาสัง วันนี้จะมานำเสนอข่าว ชื่อข่าว รถพ่วงเบรกแตกชนรถตู้ เนื้อหาข่าวโดยสรุป รถพ่วงถังสแตนเลสเบรกกะทันหันขณะฝนตกถนนลื่นแต่เบรกไม่อยู่หัวพุ่งข้ามฝั่งชนกับรถตู้นำพระภิกษุสิบรูปจากอุดรธานีไปพุทธมณฑลและเกิดชนต่อกันเป็นทอดๆ รวมรถชนกันสี่คัน มีผู้บาดเจ็บสิบราย และคนขับรถตู้เสียชีวิตหนึ่งราย ที่มาของข่าว Google
เอาผมมือ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะออกมานำเสนอข่าวกระบะตีนผีชนแล้วหนีกระบะตีนผีชนแล้วหนีเสยใต้จักรยานยนต์น้าหลานตายสองศพสลดน้ากับหลานขี่จักรยานยนต์กลับจากโรงพยาบาลถูกกระบะซิ่งแซงซ้ายแต่ไม่พ้นเสยใต้ลากไกลห้าสิบเมตรเสียชีวิตทั้งคู่ส่วนคนขับกระบะอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีขอบคุณครับ
ห้าทรชนอุ้มฆ่า เนื้อหาข่าวโดยสรุป แก๊งลูกตำรวจอรัญก่อเหตุอุ้มฆ่าป้าบัวผัน ขณะที่ตำรวจเฉาซ้ำ ข่มขู่บังคับให้ลุงเปี๊ยกสามีผู้ตายเป็นคนฆ่า ผลสอบตำรวจผิดอาญาหนึ่งนาย ผิดวินัยสองนาย ที่มาของข่าว เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอัญชิมาเพชรเรือนทอง วันนี้จะมารายงานข่าว หัวข้อข่าวอะไรกันครับเนี่ย เนื้อหาข่าวโดยสรุป หญิงหัวหมอแกล้งทำเป็นถูกรถชน เจอคู่กรณีเอาคืนตอนจบพีคยิ่งกว่าทำอึ้งกันทั้งถนน ที่มาของข่าวข่าวประจำวัน ขอบคุณค่ะ